รองศาสตราจารย์ดรวิริศอมรปานผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยและคณะเข้าพบพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีจากนั้นมีการปรึกษาหารือพร้อมแจกสภาพถนนที่เสียหายและอธิบายขอบเขตถนนรวมถึงส่วนภูมิทัศน์ที่เป็นของการรถไฟฟ้าโดยยินดีที่จะลงบันทึกความร่วมมือเพื่อโอนมอบถนนดังกล่าวให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีไปดูแลเพื่อบำรุงรักษาจากนั้นเดินทางร่วมกันลงพื้นที่สำรวจถนนโลคัลโรดช่วงคลองรังสิตประยูรศักดิ์สะพานปทุมธานีรังสิตเพื่อเตรียมส่งมอบให้กับอบจ.ปทุมธานีเป็นผู้ดูแลและปรับปรุงบำรุงรักษาโดยปัจจุบันสภาพถนนโลคัลโรดช่วงคลองรังสิตประยูรศักดิ์สะพานปทุมธานีรังสิตเกิดการชำรุดและเป็นหลุมเป็นบ่อมีน้ำขังจากฝนตกประชาชนที่ใช้เส้นทางได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากทางอบจ.ปทุมธานีเทศบาลนครรังสิตและการรถไฟแห่งชาติได้รับทราบข้อมูลรายละเอียดต่างๆและเตรียมดำเนินการเรื่องการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อการส่งมอบถนนโลคัลโรดช่วงดังกล่าวให้กับอบจ.ปทุมธานีเป็นผู้ดูแลและปรับปรุงบำรุงรักษา สนใจใกล้แก้วรายงาน วัดป่าบัวระไหวตำบลบึงอ้ออำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาจัดงานบุญทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิรองรับพระสงฆ์โดยมีประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากภายในงานมีการออกโรงทานอาหารเครื่องดื่มขนมกว่าสามสิบโรงทานจากผู้มีจิตศรัทธาและบรรดาคหบดีนักธุรกิจในพื้นที่ส่วนไฮไลท์ของงานอยู่ที่สองนักธุรกิจสามีภรรยาใจบุญซึ่งเป็นหลานของคุณแม่แก้วทิพย์พิมธนาสิริประธานองค์กฐินในครั้งนี้ได้เปิดโรงทานตุ๊กตาจัดเตรียมมากว่าสามร้อยตัวมีทั้งตุ๊กตาโมเดลสิบสองนักษัตริย์พวงกุญแจตุ๊กตาและตุ๊กตายอดฮิตลาบูบูนำมาแจกภายในโรงทานโดยจะมีการแจกให้เฉพาะเด็กที่เข้าร่วมงานเท่านั้นซึ่งได้รับความสนใจจากเด็กๆจำนวนมากทำให้บรรยากาศด้านหน้าโรงทานตุ๊กตาคึกคักมีประชาชนนับร้อยคนมายืนรอลุ้นเพื่อนำตุ๊กตากลับบ้านซึ่งหากตีเป็นมูลค่าตุ๊กตาที่นำมาแจกรวมมูลค่าในครั้งนี้กว่า สามหมื่น บาทโดยใช้เวลาแจกไปถึงสิบนาทีก็หมดเด็กๆที่มาร่วมงานบุญกฐินและได้ลุ้นชิงตุ๊กตาต่างรู้สึกดีใจและตื่นเต้นเป็นอย่างมากไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีคนใจบุญนำตุ๊กตาที่ตัวเองอยากได้มาเปิดโรงทานให้ฟรีแบบนี้เพราะเท่าที่ผ่านมามีแต่การออกโรงทานอาหารขนมและเครื่องดื่มเท่านั้น อภิรักษ์ศรีอัศวินรายงาน ประชาชนจากทั่วสารทิศร่วมกันประกอบพิธีบวงสรวงพระพุทธรูปชัยชนะสงครามพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าสองร้อยห้าสิบปีหน้าตักกว้างหนึ่งร้อยสิบสองเซนติเมตรสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรเพื่อนำขึ้นไปประดิษฐานไว้บนชั้นสองของพระมหาเจดีย์พุทธบารมีในวัดขวางชัยภูมิตำบลคอรมอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยพระมหาเจดีย์พุทธบารมีขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างใกล้จะแล้วเสร็จเพื่อเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาจากสถานที่สำคัญภายในประเทศถึง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเพื่อประดิษฐานไว้บนพระมหาเจดีย์พุทธบารมี แต่ยังใช้เป็นอาคารเพื่อปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์สามเณรและฆราวาสแต่ระหว่างการประกอบพิธีมีการนำธูปเสี่ยงทายมาจุดเพื่อบอกกล่าวขอโชคขอลาภจากเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลงมารับเครื่องบวงสรวงและจะได้บันดาลโชคให้กับผู้เข้าร่วมพิธีในระหว่างการรอธูปเสี่ยงทายปรากฏตัวเลขสายมูก็พากันมารอลุ้นตัวเลขเมื่อธูปไหม้หมดปรากฏเป็นตัวเลขหนึ่งสองหนึ่งและจะนำเลขไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะมาถึงนี้ นากากาดำรายงาน ดร.ณัฐิกา ลิ้มเจริญ ผอ.สปป.นครปฐมเขตหนึ่งนำคณะผู้บริหารครูและนักเรียนจำนวนกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ คนจาก สี่สิบสอง โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทำขวัญข้าวในโครงการนาเรขาคณิตในอุปถัมภ์ของพระราชมงคลวชิราคมอุดมธรรมสุนทรหรือหลวงปู่พระปวโรเพื่อเป็นการแสดงความเคารพและระลึกถึงบุญคุณของพระแม่โพธิ์ศพและให้พระแม่โพธิ์ศพบันดาลให้ข้าวออกรวงสมบูรณ์ ในพิธีทำขวัญข้าวเริ่มด้วยคุณวราวุฒินุ่มเจริญซึ่งเป็นผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้เกษตรโภคทรัพย์ให้ความรู้ในพิธีการทำขวัญข้าวกับนักเรียนร่วมกับป่าชาวบ้านพราหมณ์เป็นผู้กล่าวนำทำขวัญข้าวต่อด้วยการให้นักเรียนผูกผ้าสามสีประดับกิ่งไผ่ของตนเองให้สวยงามและนำไปปักที่บริเวณแปลงนาของตนเอง ทางด้านผอ.สปป.นครปฐมเขตหนึ่งกล่าวว่ากิจกรรมในวันนี้เป็นโครงการต่อเนื่องที่นำเอาวิถีชีวิตของคนไทยกลับคืนมาสู่การจัดการศึกษาให้กับนักเรียนได้เรียนรู้นักเรียนจะได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงโครงการในวันนี้ไม่เพียงแต่จะทำอย่างเดียวแต่ในแปลงนามีรูปเรขาคณิตแฝงอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นกิจกรรมทำขวัญข้าวเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องซึ่งจะทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยและเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยที่สนับสนุนการดำเนินงานของรัฐบาลในปัจจุบันด้วย สมคิด พรหมมีรายงาน